ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดหา Dutch Assault นะครับดัตตีนเป็ดของเรานั่นเองครับ มันมาเร็วซะเหลือเกิน เพชรผมก็ยังเก็บได้ไม่ถึงไหนเลยอ่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเก็บได้ถึงไหนนะ แต่ผมเก็บได้น้อยมากตอนนี้นะครับ จากรอบที่แล้วที่เปิดป๋าไปก็ได้การันตีตัวเดียว นี่มีอยู่ประมาณ 400 กว่าเพชรนะครับ 487 เพชร เออใช่เดี๋ยว มันมีของอารีนาที่ผมยังไม่ได้ไปรับ แป๊บนึงนะ สองตู้ที่ผมเปิดมานี่เกลือทั้งสองตู้เลยเพื่อนๆ อย่างที่ทราบกันนะ แล้วก็มีของอะไรอะของบอส บอสที่หมดตอนไหนวะ อ๋อยังไม่หมดเหรอ ชิบหายแล้วนึกว่าหมดแล้ว โอเคครับไม่รอช้า เดี๋ยวเรามาสุ่ม Dutch Assault กันเลยดีกว่านะครับ ได้ข่าวว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัวโหดใช้ได้เลยนะ <laughs> จะยังไง จะยังไง จะยังไงล่ะก็เปิดเลยครับแพ็คแรกไปครับ เฮ้ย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  คิดว่าผมจะได้ไหม500 เพชร โอ้ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใดๆเกิดขึ้นครับ เฮ้อ อย่างไรนี้ อย่างไร เหลืองอลาม มีกระพริบไหมมันจะมีเอฟเฟกต์มาใหม่ใช่ไหม ไม่น่าได้หรอกอันนี้ผมว่า ข้ามเลยแล้วกัน แพ็คแรกไปแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โห900การันตี แพ็คที่2ครับแพ็คที่2แพ็คที่2แพ็คที่2เย่เย่เย่ เอ้ยอันนี้พอได้อยู่โอ้ เอาว่ะ บัวเข้าไปโอ้ คือตอนนี้ผมค่อนข้างปรงกับการเปิดกาชาแล้วนะเพื่อนๆมันก็เลยไม่ค่อย เสียใจมากแล้ว เอาว่ะ SSR มาว่ะ มาว่ะบุ๋ยบุ๋ย ไปลูกไป นี่มาเลยสองตัวนี้มาเลยมา
死んで当然だ。
ไม่เป็นไรมีดมาละมีดมาละ ถือมีดเหมือนกันถือมีดเหมือนกัน เผ่าปีศาจเหมือนกัน โอ้โห เปิดเลิกเปิดฉากไม่ค่อยดีเลยอะ คึบยัง จะมีสักครั้งไหมว่าที่เราจะได้ดีใจกับเขาบ้างสักทีที่แบบเปิด300เพชรก็ได้แล้วครับเปิด30เพชรก็ได้แล้วครับเพื่อนๆ
死んで当然だ。
โอ้ โอ้ยเย้ย เศร้าเลยอ่ะ ได้เอตาลอสซ่าเกี่ยว2ตัวไอ้บ้าบ้าไปแล้ว โอ้ รอบที่แล้วผมได้โดรนจน ulti เกือบเต็มอะโดรนอะมันต้องเล่นคู่กับทีมดัตตีนเป็ดตัวนี้ใช่ไหม แล้วผมสามารถปั้นโดรนได้สบายเลยไอ้โดรนฟ้า เดี๋ยวผมไปดู ulti ก่อนแป๊บนึงนะ เอตาลอซ่า ulti ผมใกล้จะเต็มแล้วมั้ง4 2อันเป็น6พอดี เต็มแล้วไม่ต้องมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่สิ5อยู่5อยู่ แต่5แล้วก็ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาไม่ต้องมาละเชื่อเราอย่ามาเลย ต่อครับต่อครับ <laughs> เหลืออยู่477เพชรครับ อย่างเลยอย่างเลย มาหน่อยเถอะ <sighs> ใจคอเน็ตมาเวลแย่เหลืองจะให้เติมอย่างเดียวเลยหรือไงวะเนี่ย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ หยิบป๊อปคอร์นขึ้นมากินเลยครับ เอาว่าเอาว่า ว่า เดี๋ยวเดินออกมา ว่า เอาว่าเอาว่าเอาว่า2ตัวไป เนี่ยมันมาอย่างนี้แล้ว แล้วอย่างนี้จะรู้ได้ไงว่ามันเป็นสีอะไร มันบั๊กสีหรือเปล่าเพื่อน มันต้องเป็นเฮดนาดิ ข้ามเลยแล้วกัน โหเซลดิสแดง เซลดิสแดงมาแล้วเอทารัสซ่ามาแล้วเหลือดัตแล้วแหละดัตต้องมาละ90เพชรแล้วนะตอนนี้ <laughs> ไป90แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่แปลงร่าง เผื่อป๋าอาจจะมาช่วย เหลืองอลาม โอ้โหเหลืองอีกแล้วอ่ะเหลืองแบบนี้มันมีSSR หลุดมาบ้างไหมเนี่ย มันชอบงงอ่ะผมงงมากเลยอ่ะกดข้ามเลยแล้วกันไม่ได้นะ เท่าไหร่แล้วตอนนี้กดไป120เพชรแล้วนะครับเพื่อนๆ120เพชรแล้ว โอ้ย เอาว่ะเอาว่ะ สีแดงว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เย่บวย แย่บวย <laughs> จะได้ป่าวะ วิว SSR มาแน่แต่ว่า ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ สองตัวไป สองตัวบ่อยเหลือเกิน ตัวเดียวเหรอ ไม่เชื่อหลอกกูอีกนะมาแบบ ตัวเดียวนี่แหละเพราะว่าพี่น้องได้แล้วทีนี้เหลือตัวดัดละ
どうせ決まっていた勝利。
สองตัวสองตัวถูกแล้วอันนี้น่าจะเป็นตัวที่มันบั๊ก สีเหลือง
みんなありがとう。
<laughs> ปีกแห่งฟ้า ชาวทองนภาเอลลาเต้โอ้โห เซลดิสแดงได้มาอีก2ตัวเพื่อนๆไปเดี๋ยวอัพ ulti โชว์เลย อัพเป็นอาถรรพ์จะได้แบบว่ามึงไม่ต้องมาแล้วนะพอแล้วนะอะไรอย่างงี้ ผมจะถ่วงเวลาให้เพื่อนดูอยู่กับผมก่อน อะไรวันเนี้ย อะไรวะเซลดิสแดง ผมยังไม่ได้ทำดาวม่วงเลยอะ ได้มาตัวเดียวเองทีแรก นี่ให้เห็นเลย รู้สึกเซลดิสแดงนี้เป็นตัวซับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเลย กับทีมตีนเป็ดเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ ไม่อยากได้เลยอะ ไปต่อไปต่อ3ตู้แล้วเพื่อนๆ3ตู้ที่ผมต้องรอลุ้นกับการันตี ตู้นี้ก็คงจะเหมือนกันอะ พอดีเดี๋ยวผมต้องหนีไปบวชด้วยวันที่19นี้นะ ไม่ได้เล่นอีกบ้าจริง ปาดแป้นเข้าไป เหลืองมาอาลามเชียว น่าจะไม่ได้นะ ขออนุญาตข้ามนะเพื่อนๆ โอเค เพชรจะหมดแล้วเพชรจะหมดแล้วทำไมไม่ได้ คนอื่นเขาแบบ400ก็ได้2ตัวแล้วครับ ป๋าเดอะวันแหม พี่ผมอะเปิดป๋าเดอะวัน400อะได้ป๋า3ตัว บ้าไปแล้ว เอาว่าเอาว่า แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม โอ้โหสี่เลือกเลย กระพริบไหมไม่กระพริบ หมดเหลือง3ตัว โคเทอร์เขียวก็ไม่ได้เขาคิดดู ผมคงต้องเตรียมทำใจสินะ ให้ตายเสียไอ้เปรตเอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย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 มันกระพริบมันจอดับเมื่อกี้มันจอดับเพื่อนๆมันจอดับเมื่อกี้มันจอดับ มันปุ๊บปั๊บ เอาว่ะ ปุ๊บปั๊บรับโชคหรือเปล่า เอาหน่อยลูกเอาหน่อย ปาดแปรดเข้าไป จอดับเอฟเฟกต์ใหม่เอฟเฟกต์ใหม่มา เฮ้ยยังไง เฮ้อใครมาโอ้โหลอสเวน ฟูลเคาน์เตอร์มาเถอะมา ออตตุเก ใช่แหละ ใช่เปล่า เมื่อกี้สีลุงมันใหญ่มากเลยนะสีลุงมันใหญ่กว่าปกตินะ เหี้ยเขาคิดไปไกลแล้วเนี่ย เฮ้ยยัง อุ้ยตื่นเต้น มา
ケツから言ってダッセーな。
แล้วกูเสือกยังไม่ได้เลยนะตัวนี้เนี่ย เดลิเขียวหรือเปล่าตัวนี้ใช่ไหม เดลี่เขียวผมยังไม่ได้ที ยังไม่ได้ทีคนที่ไหน240เพชรครับเพื่อนๆครึ่งทางเลยครึ่งทางไปแล้วนะ ทำให้กูดีใจอ่ะ เหลือกี่เพชรแล้ววะเนี่ย เหลือ297เพชรเท่านั้น มันโหดร้ายจริงๆชีวิตนี้ ไปเพื่อนไปต่อ ความหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็มาอยู่ที่ฉันสักทีหนึ่ง วิบ ไม่กระพริบอย่างนี้ โอเคแยกย้ายกันเพื่อนๆ สายหัวจ้า270เพชรครับ เฮ้ย อันแน่อันแน่สคริปต์แดงเฉยๆ ฟูคอปเตอร์ โอ้ย ข้ามเลยแล้วกัน การันตี300นะครับ300การันตีเอเลนา1ตัวไป อ้าวไม่ใช่มันต้องดูรางวัลนี่มาปุ๊บ อีเหี้ยเสียที่แดงอีกแล้วเหรอ อตุเก นี่คือเลทตู้นี้นะโอ้โหนี่คือผมมีโอกาสได้อีกหลายตัวเลยอะที่ไม่ใช่ตัวนี้อะ ที่ไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้มันอีกหลายตัวเลยอะ ให้ตายสิไอ้บ้าเอ้ย จะ200เพชรสุดท้ายแล้วนะ มาเถอะ แม่หายโกรธแล้วเอา มา Come on baby come on come on baby yeah boy เอาหน่อยเอาหน่อยพวกเอาหน่อย มันจะมีสักครั้งไหมที่ผมจะดีใจกับตู้ festival แบบสุดๆบ้าง ให้ตายสิพับผ้า สองตัวไหมสองตัวแหละ เอาว่าเอาว่าฮะ เอาว่า เอาว่า
面白い。
ล็อกซีเนีย ยังไม่เคยได้นะแต่ก็ไม่อยากได้เหมือนกัน เอาว่าอันต่อไปเลย
できたよ、
ใครวะ
感想のほど。
โอ้
うん？
จะร้องไห้ ผมว่าผมหมดหวังแล้วอะนี่2ตัวนี้ผมยังไม่เคยได้เลยแต่ ผมหมดหวังแล้วอะ มันออก SSR เรท SSR ให้ผมเยอะมากนะแต่แค่ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการอะ อะไรวะเนี่ย200เพชรแล้วอะ200เพชรแล้วจาก500กว่า ให้ตายสิไอ้บ้าเอ้ยไปต่อครับไปต่อ กูจะหนีไปเล่นเอเปกกันนะ <laughs> โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยกิ่งไม้กระเด็นแน่นอน เฮือเฮือกระเด็นแน่นอน ไปต่อครับ177เพชร กระพริบหน่อยไหม ไม่กระพริบอีก ดาบหักแล้วก็ไม่กระพริบ ลากก่อย <laughs> กระเด็นเลยจ้า ต่อเลย หมดหวังแล้วผม เพราะมันให้ SSR ผมมาเยอะแล้วไงแล้วโอกาสได้มันน้อยมากแล้วอะอ้าวอ้าวกระพริบจอดำอีกแล้วเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหม ดัดรถเวนทำงานอีกแล้วดัดรถเวนมาอีกแล้ว เอานะ ว่าเดี๋ยวเอทาลอสซ่ามาอีกเอทาลอสซ่าอันติเต็มเคยดูนะ อันนี้เหลืองเหลืองว่ะได้ตัวเดียวแน่เลยอะ Lost Way ตัวเดียวไหมวะ ตัวเดียว เฮ้ย เอาว่ะ
死んで当然だ。
ว่าเดี๋ยวเอทาลอสซ่ามาอีกเอทาลอสซ่าอันติเต็มเคยดูนะเอทาลอสซ่าอันติเต็มเคยดูนะ
เอทาลอสซ่าอันติเต็มเคยดูนะ
ไม่น่าพูดเลยเอทาลอสซ่าอันติเต็ม <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรกันครับน้องๆ โอ้โห <laughs> เอทาโรซ่า ulti เต็มอย่างนั้นเหรอ ได้ฉันจัดให้แกไปเลย โอ้โห บ้าไปแล้ว นี่ฮะ3ตัวใหม่ที่ยังไม่เคยได้นะ เอามาทำไมก็ไม่รู้ หมดหวังแล้วนะฮะ กู ท้อเลยอะเหลือ117เพชรแล้วครับเพื่อนๆ ulti ตันละ เอทาโรซ่า ยินดีด้วย <laughs> ไปต่อครับ100เท่าไหร่นะ17เพชร117เพชรก็ได้ประมาณ3แพ็คอะ ไอ้บ้าเอ้ย เศร้าเลยกู เอาหน่อยลูกเอาหน่อยเอาหน่อยวันที่ฟ้าทำมึนอย่างนี้ แปลงร่างเป็นดัตตีนเป็ดตบมันหน่อยลูก สีเหลืองเปล่าวะ เหลืองเลยเหลืองเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาว่ะเอเดอามาว่ะ รูนอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ตัวต่อไปนี้แหละตัวต่อไปนี้แหละ ไม่ใช่ เอายังไงยังไง คือ มากับผีไอ้เปรตเอ้ย โอเคตัวนี้ยังพอรับได้ตัวนี้ไม่น่าเกลียดถือว่าตัวนี้ยังมีประโยชน์นะเอาไปเป็นซับเป็นอะไรก็ว่าไป เฮ้ยโอเค ยังพอได้อยู่ตัวนี้เพราะผมยังไม่เคยได้ เดี๋ยวไปทำ quest อะไรสักหน่อยดีกว่ามันขาดอีก3เพชรได้อีกแพ็คนึงไง เอาละครับเพื่อนๆเราได้มา90เพชรแล้ว90เพชร3แพ็คสุดท้ายของผมครับ ที่ความหวังลิบรี เหลือน้อยเต็มทีแล้วฮะ เฮ้ย จะมีสักครั้งไหมที่กูจะได้ทำคลิปรีวิวตัวละคร festival ด้วยตัวของตัวเองเนี่ย หมูฮอกหมูฮอก กระเด็นจ้า ข้ามเลยแล้วกัน2แพ็กสุดท้ายครับเพื่อนๆ ผมหมดหวังจริงนะเนี่ย โคตรโชคร้ายอ่ะ อะเฮือ ไม่กระเด็นไหม เออไม่กระเด็นไม่กระเด็นได้อยู่ ถ้าโต้ชนะได้ SSR แค่ตัวเดียวผมว่า ถ้าโต้ชนะนะโต้ชิลิกอะ เอาว่ะเอาว่ะ SSR ตัวสุดท้ายหรือเปล่า SSR ตัวสุดท้ายหรือเปล่า SSR ตัวสุดท้ายของผม
少しは楽しませてもらったぞ。
ไอ้เปรต คุย จะหนีไปเล่นเอเปกกันนะ แพ็กสุดท้ายครับจบแล้ว จบหมดทุกอย่างไม่มีเหลือแล้ว กูต้องปิดฉาก การเปิด แพ็กอะไรแบบนี้ตลอดเลยอะ ดวงกูไปอยู่กับเกมไหนวะเนี่ย ตาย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  จบแล้วครับเพื่อนๆจบละ เฮ้ย ศูนย์เพชรเห็นไหมเพื่อนๆศูนย์เพชร ที่ได้มาก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหเซ็งเลยอ่ะ ตัวนี้ยังพอแบบพอได้อยู่ตัวนี้ผมยังไม่เคยได้นะเป็นตัวซับที่โอเคเลยทามิเอล ไม่ต้องมาไม่ต้องมาชวนลมไม่ดี เมื่อกี้อะไรนะอันติเท่าไหร่ละ ไปต่อเลย อันติ4แล้วนะฮะสำหรับ เนี่ยชื่ออะไรแล้ววะ เอาเฮียลืมชื่อ เซลดิสนะฮะเพื่อนๆเซ็งเลยอะ ตู้นี้ผมก็ต้องเติมนะเพื่อนๆถ้าใครดูไอทางชุมชนผมเอาไปโพสอะผมเติมแล้วก็เอาการันตีได้ตัวเดียวนะ ส่วนอันนี้นี่ส่วนคิงนี่ผมเปิดโชคดีหน่อยหนึ่งได้ก่อนการันตีแพ็คเดียวแล้วก็ได้การันตีอีกหนึ่งตัวเป็นอันติ2แค่นั้นเองนะฮะ แต่ไม่ได้เปิดโชว์ตอนนั้นไม่ได้เปิดโชว์นะครับก็นั่นแหละฮะตัว festival ผมมักจะเป็นอย่างเงี้ยลอตเวนก็เติมนะครับลอตเวนนี่เติมเยอะมากลอตเวน ulti เท่าไหร่วะ ulti 5ละจะตันละ แล้วก็ลิซาเบธนางฟ้านี่ก็เติมเหมือนกันฮะ เบธนางฟ้านี่ก็เติม อันนี้ ulti 3ละ ครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ ใช่ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปเกมนี้ต่อไปด้วยนะครับ จังหวะนี้ขอหนีไปดามใจกับเกม Apex Legends ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs>